ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนท่อแทนท่อแคทนะครับเทอร์โบเดิมนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มเซลล์อาร์ตบริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ส่งมอบรถถึงที่ทุกคันเลยนะครับนี่ ไม่มีกระด้างเลย นิ่มนวลมากเลยนะครับชมนะ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ อาร์ตปัทโลนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่นะครับ มาแนะนำเลยครับ เป็นรถ MITSUBISHI PAJERO สองจุดสี่ GT Plus นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรถก่อนปรับสภาพกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะมี daytime running มาให้นะครับท่านผู้ชมนะโฉมนี้นะครับเห็นไหมกระจังหน้าของเขาจะไม่ใช่โครเมียมแล้ว จะเป็นกระจังหน้าสีดำ black gloss นั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ Sport Rider นะครับ โอ้โห เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับ ด้านหน้านะครับของตัว GT Plus นะครับ เขาจะไม่มี park sensor มาให้นะไม่มีที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้ แต่เขาก็มีกล้องหน้ามาให้แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับด้านหน้าของเขาก็จะมีนี่ครับโลโก้ Pajero Sport คาดฝากระโปรงหน้ามาให้ด้วย ด้านข้างนี่ผมชอบมากเลยล้อแม็กลายนี้นะโอ้โห เอาง่ายว่าล้อแม็กลายนี้นะพร้อมยางนะครับ ชุดนี้นะครับ มีราคาไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น นะครับนะตรงนี้อ่ะ ยางนะครับ จะเป็นยาง all terrain นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะเป็นยี่ห้อซูแม็กนะครับตรงนี้ยางจะมาด้วยขนาดยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ โอ้โหยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสามนะครับ ดอกนี้เหลือๆลึกๆเลยครับนี่ครับใช้ได้ยาวเลย ช่วงล่างสวยมากอ่าคิ้วนะครับ คิ้วซุ้มล้อเนี่ยเป็นสีดำเงา โอ้โห บันไดข้างมีมาให้แบบนี้นะครับ คิ้วรีดน้ำตัวนอกโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับ คิ้วกันศาสตร์มาให้นะครับ เป็นคิ้วกันศาสตร์แท้นะครับ นี่ครับ หลังคานะครับ เป็นหลังคาดำด้วยนะครับ black นะครับ อ่า Elite Black Edition นะครับ นี่เห็นไหม ฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างมีมาให้นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับยังไม่มี blind spot นะครับ ยังไม่มี blind spot ถ้าเป็นตัวมี blind spot มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จะเป็นตัว จี ที Premium นะครับท่านผู้ชมนะมือเปิดนะเป็นมือเปิดสีดำนะครับ ตรงนี้นะครับ มามาดูกันเลย มาดูกันนะครับแผงประตูนะครับรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนี่เห็นไหมสวยกริบนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เห็นไหมมาดูโครงสร้างกันนี่โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับ เห็นไหมสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาง่ายว่าคันนี้น้องป้ายแดงเหมือนรถ test drive นั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมตรงนี้นะครับมาแผงประตูสวยนะครับกริบเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ นี่เห็นไหมสวยๆโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ เห็นไหมโครงสร้างเดิมแน่นอนตรงนี้ ไม่ต้องไปออกป้ายแดงครับ รถที่ BIGCAR นะครับ ตอนนี้เอารถน้องๆป้ายแดงมาขายทุกคันนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูล้อกันครับ นี่ฮะล้อเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมนะ สวยนะครับ ไม่มีรอยเบียดเลยนะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบคาทรงคาซีสวยนะครับ โอ้โห นี่ได้ไปชุดนี้หล่อๆเลยนะครับมาด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนี่อ่ะเห็นไหมก็เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ มีชุดแต่ง Sport Rider มาให้นะครับ ชุดแต่ง Sport Rider มาให้ ปลายท่อนะครับ คู่หลอกซ้ายขวาเลยนะครับนะครับ park sensor ด้านท้ายมาให้อีก สี่ จุดนะครับ นี่ สี่ จุด กล้องมองหลังมาให้นะครับ คิ้วสีดำนะครับ คาดฝาท้ายดูสปอร์ตเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายสั้นนะครับ อ่าเขาเรียกไฟท้ายถั่วงอกนะครับ ตรงนี้นะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมไฟท้ายถั่วงอก โอ้โห สปอยเลอร์นะครับ สีดำใหญ่ๆนะครับ ฝาท้ายตัวนี้นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัว จี ที Plus นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เห็นไหมเรามาดูรถเดิมกันนะครับ รถเดิมดูยังไงนี่ครับ หัวนงหัวน็อตนี่ครับนะบันพงบันพับต่างๆ เม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆนี่ครับ เป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานแน่นอนครับ น็อตโช้คฝาท้ายนี่ก็เป็นอ่าโช้คเดิมนะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ เห็นไหมสวยอ่ะ สวยสวยตรงนี้อ่ะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็เหมือนด้านขวานะครับ ล้อมงล้อแม็กสวยนะครับ มีคิ้วซุ้มล้อสีดำเงามาให้นะล้อมงล้อแม็กนี้ไม่มีรอยเบียดนะครับ ล้อใหญ่นะครับ ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับคาทรงคาซีสวยนะครับ นี่ฮะแผงประตูแผงประตูคลิปเลย โอ้โหท่านผู้ชมนี่โครงทรงโครงสร้างนี้เดิมทุกจุดจากโรงงานเลยนะครับ เห็นไหม นะฮะ มามา มาเลยครับมาเลยครับท่านผู้ชมนี่ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยตรงนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาออกรถกับเซลล์อาร์ตนะครับตรงนี้ เซลล์อาร์ตบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับส่งมอบรถถึงที่ทุกคันเลยนะครับนี่ อ่ะฮะ ตัวนี้นะครับตัว จี ที Plus นะครับ จะแตกต่างกว่าตัว จี ที Premium หลายๆจุดเหมือนกันนะครับเบาะของเขานะครับตรงนี้ครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะคนนั่งข้างเป็นเบาะ manual นะครับท่านผู้ชมนี่อ่ะ กล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้อยู่แล้วนะครับล้อมงล้อแม็กสวยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่านะครับผมฝากท่านผู้ชมติดตามผมไว้เลยนะครับรถคันนี้นะครับปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับจะสวยงามกว่านี้เลยพร้อมขายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดู ภายใต้ฝากระโปรงหน้ากันนะครับว่ารถคันนี้รถเดิมจะดูอย่างไรไปดูกัน ผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับจุดสังเกตของผมนะครับทุกๆคลิปนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูที่หัวน็อตก่อนเลยนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีการเอากุญแจไปขันนะครับ อ่าเม็ดอาร์คฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม น็อตแก้มหน้านะครับเห็นไหมไม่มีขยับนะครับคานรับไฟหน้าขวานะครับมี R เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมตรงนี้ มาถึงคานรับไฟหน้าซ้ายก็มี L แบบนี้นะครับนี่แบตเตอรี่นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ที่ติดมากับรถเลยเห็นไหมสวยๆนะครับชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆนะครับก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนท่อแทนท่อแคทนะครับเทอร์โบเดิมนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มท่อคงท่อแคทเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนท่อแทนท่อแคทแน่นอนนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าทั้งแรงและก็ประหยัดแน่นอนนะครับผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับไปดูซิว่ามันมีออปชันอะไรบ้างไปดูกัน ครับภายในห้องโดยสารของ Pajero สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับท่านผู้ชมสังเกตนะจะเป็นภายในเบาะสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตรงเบาะหน้าเนี่ยเห็นไหมเบาะไฟฟ้าเขาเลื่อนเข้าเลื่อนออกใช้งานได้ปกตินะครับบอกเลยว่าโฉมนี้นะครับหล่อนะครับหล่อเลยเป็นโฉมหน้าใหม่แล้วตรงนี้นะครับอ่าเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับนี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะกุญแจ keyless นะครับระบบ push start นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับอ่าประมาณนี้เลยครับตรงพวงมาลัยก็มี multifunction นะครับ traction control นะครับพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะ Paddle Shift มีมาให้นะครับตรงนี้นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม ครบๆเลยนะครับเห็นไหมออปชั่นครบนะครับแล้วก็หน้าจอแสดงผลของตัวนี้นะครับก็จะเป็นอนาล็อกนะครับหลอดไฟเป็น แอล อี ดี นะครับไม่ใช่ดิจิตอลนะครับตัวนี้อ่าโฉมนี้จะเป็นอนาล็อกอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นโฉมใหม่กว่านี้หรือว่าที่เป็นโฉม จี ที Premium นะครับหน้าจอของเขาจะเป็นดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมมาตรงนี้สังเกตง่ายๆเลย ผมชอบนะครับอ่าปาเจโร่เขาไม่กักออปชั่นเลย การปัดน้ำฝนเขานะครับเป็นออโต้นะครับ ไฟใหญ่หน้าของเขาก็เป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้พวงมาลัยของเขานะครับ สามารถปรับขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ ขึ้นลงแบบนี้นะ เข้าออกแบบนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมผมชอบเลยครับออปชั่นครบนะหน้าจอของเขานะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่ฮะหน้าจอทัชสกรีนรองรับอะไรได้บ้าง เอฟ เอ็ม ได้นะครับ เอ เอ็ม ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แอร์นะครับเป็น แอร์ Auto นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ หรือว่า Dual Zone นั่นเองนะครับ ตัวนี้ฮะเห็นไหมเราจะเอาด้านซ้ายให้ ยี่สิบ องศาก็ปรับแบบนี้ได้นะเราจะให้เท่าไหร่ให้เท่ากันก็ได้แบบนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมแล้วก็พวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ผมชอบเลยนะครับ มี wireless charging มาให้นะครับนี่อ่ะเห็นไหมท่านผู้ชมนะแบบชาร์จแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็เรียกช่องเสียบ power outlet นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ครบๆเลยนะระบบเกียร์นะเป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับ เบรกมือนะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ระบบ safety นะครับ เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ มีคู่หน้านะครับ ตัวพวงมาลัยกับคนนั่งข้างนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในรถก็จะมีพนักเท้าแขนนะครับ ช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับ นี่หูฟังไร้สายมาให้ด้วย โอ้โหครบเลยนะครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้นะครับ โอ้สวยๆนะครับ ตรงนี้อ่ะ เอกสารของรถคันนี้มาดูกันนะครับ ตรงนี้ค่ะ ผมจะบอกรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับคัสซีก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม ที จี ยู เค อาร์ หนึ่ง ศูนย์ พี เอช ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า แปด ห้า นะครับ เลขเครื่องยนต์ก็จะเป็น สี่ เอ็น หนึ่ง ห้า นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ยู เค ดี นะครับ ห้าแปดแปดหก นะครับทุกท่านนะรถคันนี้นะครับถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับ ตรงนี้อ่าฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ book service มีครบนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหม book service มีครบนะครับ ตรงนี้ ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ รถคันนี้นะครับอ่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รถมา สอง ปีกว่านะครับ ใช้งานมานะครับ สองหมื่น นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากนะครับ เป็นไมล์แท้แน่นอนครับ ไมล์แท้แน่นอน ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามกันนะครับ ภายในห้องโดยสารแถวที่สองนะครับ ผมเข้ามาแล้วเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังแน่นๆนะครับ จากโรงงานนะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ ย้ำเลยว่ายังไม่มีการปรับสภาพ รถที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพ รถสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะสิ่งอำนวยความสะดวกพนักเท้าแขนมีมาให้แบบนี้นะครับ พร้อมกับที่วางแก้วแบบนี้มีมาให้นะครับ เห็นไหมตรงนี้อ่ะ อิเล็กทรอนิกส์เลยที่ชอบมาก็มีช่องนี้ครับ แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้าน แล้วก็ ช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองช่องแบบนี้นะครับโฉมใหม่ๆแล้วจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับตรงนี้อ่ะแล้วพิเศษไปกว่านั้นนะครับ Pajero อ่าเขามีจอมาให้แบบนี้โอ้โหทีวีกลางนะครับเอาง่ายว่าเป็นรถที่ไม่กักออปชั่นแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในรถไม่กักเลยให้มาเต็มนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะระบบแอร์นะก็เป็นแอร์สามแถวนะครับนี่เห็นไหมไฟเพดานก็เป็นสีส้มแบบนี้นะครับเราจะไปเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่บอกเลยนะที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้ซองเก็บเอกสารหลังเบาะมีมาให้แบบนี้นะครับ เอาง่ายเลยครับท่านผู้ชมนะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับแล้วออปชั่นครบๆนะราคาจับต้องได้นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สามกันดีกว่านะว่าการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามจะขึ้นยังไงเข้าไปแล้วจะรู้สึกยังไงนะครับเนี่ย การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามง่ายครับง้างเบาะแบบนี้ครับเบาะไม่จะดีดลักษณะนี้ครับแล้วก็เหยียบบันไดข้างนะครับก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สาม นี่ครับ ผมก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับท่านผู้ชมนะ ขึ้นง่ายครับ headroom ผมเหลือนะครับ legroom ผมเหลือนะครับผมปรับเบาะไปเอนไปด้านหลังนะครับมันก็ยิ่งเหลือเพิ่มขึ้นนะครับ legroom ผมก็ไม่ชนเบาะนะครับแถวที่สองครับอ่าครับ ห้องโดยสารแถวที่สามก็มีพนักทับแขนแบบนี้มาให้ครับซ้ายขวามีที่วางแก้วมีมาให้นะครับตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้โอ้โห ครบเลยนะครับครบครบเลยครับท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่ารถเข้าใหม่เนี่ยย้ำเลยรถเข้าใหม่ที่ยังไม่มีการปรับสภาพสภาพเนี่ยเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูช่วงล่างนะว่าช่วงล่างของรถปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยเฮ้ยรถก่อนปรับสภาพเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรมันจะมีรั่วมีซึมมีเยิ้มไหม ไปดูกันก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของรถเข้าใหม่ก่อนที่จะปรับสภาพนะครับมาดูมาดูกันเลยนะครับ ปีสองพันนะครับตั้งแต่สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สองพันสี่ ยี่สิบห้ามาเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะปาเจโร่นะครับเขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับเขาจะมีชุดซ่อมยางอะไหล่มาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ด้านหลังของเขานะก็จะมาชุดด้วยชุด camber นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับเห็นไหมสภาพเนี่ยมันเหมือนรถป้ายแดงเลยกิ๊บเลยนะท่านผู้ชมนะใหม่ๆเลยนะครับสปริงเดิมจากโรงงานนะครับโอ้โห เห็นแล้วแบบว่าเหมือนกับท่านผู้ชมออกรถป้ายแดงอ่ะด้านหน้าของเขาเนี่ยของก่อนตรงเฟืองท้ายเนี่ยมันก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับพร้อมกับสกรูกันโคลงด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะด้านหลังของเขาก็มาเนี่ยครับเห็นไหมนอกจากชุดกันโคลงแล้วก็โช้คเนี่ยเป็นโช้คเดิม standard จากโรงงานนะครับนะไม่รั่วไม่ซึมเลยตรงนี้นะครับเฟืองท้ายของเขานะครับซีลเฟืองท้ายต่างๆเนี่ยก็ดีนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะด้านหน้านี่ก็มีชุดก้ามปูมาให้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าช่วงล่างด้านหลังเนี่ยของรถปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยเหมือนรถป้ายแดงเลยเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างอีกเช่นเคยนะครับเห็นไหมสังเกตง่ายๆครับรถปีสองพันยี่สิบสามรถปีสองปีนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ฉีกไม่ขาดเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการที่จะเอาน็อตหรือว่าเอากุญแจไปขันนะครับท่านผู้ชมนะสังเกตนะครับเนี่ยฮะเห็นไหม เดิมจากโรงงานเลยครับจาก Mitsubishi Motor เลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไป test ได้กันดีกว่านะครับไปดูคอสะพานดูนะว่าช่วงล่างมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดมาไปดูกันเลยนะครับไป test ได้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าช่วงล่างของรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ พร้อมกับอ่าล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เนี่ยช่วงล่างจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับอัตราเร่งครับโดดคอสะพานนะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับนี่ เครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมนะเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับผมบอกเลยว่า โคตรแรงอ่ะนะฮะแรงมากนะครับแล้วก็ช่วงล่างก็ดีนะโดดคอสะพานมาแล้วนะครับบอกเลยว่า ไม่ดึงซ้ายดึงขวาอ่ะเครื่องเกียร์เนี่ยเปลี่ยนปกติ นะครับไม่สะดุดเลย ผิดกับความรู้สึกนะครับที่ว่าเอ้ยใส่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แล้วมันจะกระด้างครับสำหรับล้อแม็กชุดนี้นะครับโอ้โห ไม่มีกระด้างเลยนิ่มนวลมากเลยนะครับจุ๊บนะเดี๋ยวเรามาดูการใช้ paddle shift นะครับว่า paddle shift ใช้งานอย่างไรนะครับใช้งานได้จริงไหมนะครับตัวนี้นะครับก็จะมี paddle shift มันจะมีบวกมีลบนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับจุ๊บนะเป็นเกียร์ออโต้แปด speed ด้านลบเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ ดี หก นะครับอ่าอันนี้ผมให้อยู่ที่ ดี หก ก่อนนะครับเราลดมาเหลือ ดี ห้า อย่างแบบนี้นะครับ paddle shift บวกลบนี่ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอ่าเป็น ดี หก แล้วครับ ดี เจ็ด แล้วนะครับ ดี แปด นะครับตรงนี้อ่าคำว่า ดี แปด เนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดรอบเครื่องนะครับไม่ถึงรอบนะครับเราก็จะคลิกมาที่เป็น ดี แปด ไม่ได้นะครับเราต้องให้รอบเครื่องนะครับถึง รอบของเขานะครับเกียร์ก็ถึงจะเปลี่ยนได้นะครับท่านผู้ชมนะไปเดี๋ยวเราไปฟังราคารถเข้าใหม่กันดีกว่านะว่าวันนี้ผมจะ MITSUBISHI Pajero นะครับ สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับไมล์ สองหมื่น กว่าโลเนี่ยมาขายเท่าไหร่ฟังราคากันไม่ต้องพูดเยอะเลยครับท่านผู้ชมนะรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมบอกเลยว่าเหมือนรถป้ายแดงใช้งานน้อยสภาพนี้สวยกิ๊บเดิมทุกจุดนะครับเรามาฟังราคากันเลยนะว่าวันนี้ผมเอา MITSUBISHI Pajero สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสาม มาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมเอามาขายในราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับไม่สะดวกมานะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับเรามีบริการจัดส่งรถถึงที่นะครับคิดจะออกรถนะครับคิดถึงอาร์ตปัทโลศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนนะครับดีๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมกันอีกวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.